ไม่จริงอะ นายกอด
สาริกา ฉันอยู่ตรงนี้ไง สาริกา
นายฟื้นสินายกอด นายกอดได้ยินฉันไหม นายกอดฟื้นสิ
ที่นี่ที่ไหน
ฟื้นขึ้นมาสิ
สาริกา สาริกา สาริกา
นายกอด นายอย่าทิ้งฉันไปสิ นายอย่าทิ้งฉันไปได้ไหม
พี่สาริการ้องไห้ ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ
ไอ้กด
นายอย่าทิ้งฉันนะนายกอด ฟื้นสิฟื้น ฉันบอกว่าให้ฟื้น นายยังตามหาพระไม่เจอเลยนายยังทำภารกิจไม่สำเร็จเลย นายกด นายฟื้นขึ้นมาสิ ฟื้นขึ้นมานะ
เอ็งยังตายไม่ได้นะเว้ย
นายกดนายอย่าไปนะนายต้องกลับมานะ ได้ยินฉันไหมนายต้องกลับมาสิ ฉันรักนายนะนายได้ยินไหม
สาริกา สาริกา เอ้ย มึงจะพากูไปไหน
ไปหายมบาล
ไม่กูไม่ไป
พอเถอะ กฎมันไม่ฟื้นแล้ว
ฟื้นขึ้นมาสิ ฟื้นขึ้นมา ฉันรักนายนะ
กูไม่ไป ไม่ไป ไปกู กูปล่อยไอ้